นี่ครับเมื่อเหลือความหวังของตี้ ไอ้เหี้ยแม่งล่อตาล่อใจชิบหายเลย ล่อตาล่อใจจังหวะนี้ ช่างมันช่างมันช่างมันมันยิงคนอื่นอยู่
โอ้โห
อุ้ย
โดนก็เบิด
วิ่งออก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 ทางสะพาน
ฮะ
วิ่งออกเนี่ยไปเลยเนี่ยเออวิ่งเข้าข้างหลังไปก่อน เออไม่เป็นไรแล้วโดนหายไปแล้วมั้ง
หายแล้วหายแล้วโดนยิงแล้ว
วิ่งวิ่งลงไปวิ่งลงล่างขอบวงไปวิ่งลงล่างขอบวงไป ไม่ใช่ทางนี้ข้างหน้าข้างหน้า
คือเหรอ
เนี่ยวิ่งทางล่างไปเนี่ยโดดลงไปเลย
วิ่งออกมา
โดดลงไปโดดลงไปเลยคนมันยิงกับคนอื่นอยู่ วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปเลยพี่
อยู่เพื่อนกูไม่มีเหตุแล้วกูรู้สึก
วงมันจะมาแล้วเดี๋ยวพี่จะอ้อมมันไม่ทัน มันมีหลายตัว
เฟิร์สอีกความหวังทุกทางครับคุณ
ตัววิ่งเข้าขอบวงไป วิ่งไปบ้านหนูนั่นน่ะวิ่งไปบ้านหนู วิ่งไปเลย
เฮ้ย
อยู่บ้านไม้อยู่บ้านไม้บ้านไม้รอดบ้านไม้รอดบ้านไม้
บ้านไม้บ้านไม้ เข้า ไม้บ้านไม้เข้าบ้านไม้
คนได้ยินเสียงชัด
คน
ถือปืนไหมถือปืนไหม
เป็นไงได้
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว แล้วมันก็จะฉลับมาแล้วเฟิร์สก็ยิง
โอ้มีลูกซองให้เปิดก่อนไม่เปิด
กูกดจริงไม่ได้อ่ะ
เอามันอยู่ลงๆนี่ยิงมัน โอ้
เอง